ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็คือมือถือเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Infinix นะครับนี่คือ Infinix Zero แปด i สเปคเนี่ยจัดมาให้จัดเต็มมากนะครับรวมถึงราคาที่ผมแอบได้ยินมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหราคาทำราคาได้ดีมาก ตัวนี้จะมีการเปิดตัววันที่ สอง ตุลานะครับรอลุ้นราคาพร้อมๆกันทั่วประเทศนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาพรีวิวแกะกล่อง zero แปด i ให้ได้ดูกัน กล่องของ Zero แปด เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ Infinix รุ่นที่เรารู้จักกันนะครับแต่ก่อนเราจะเห็นว่ากล่องของ Infinix มันจะเป็นสีเขียวนะครับตอนนี้จะเป็นสีเงินนะครับก็จะมีตัว คล้ายๆรูปตัว V ตัดนะครับก็เหมือนกับฝาหลังตัวเครื่องเลย ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดสเปคต่างๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันนะครับรวมถึงเบอร์โทรของ Infinix Service Center นะครับใครที่ใช้มือถือ Infinix อยู่แล้วไม่เข้าใจตรงไหนมีปัญหาตรงไหนติดขัดตรงไหนโทรถามไปที่เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ไม่ใช่ละไปหาดูกันเองนะที่กล่องตัวเองนะครับอ่ะกลับมาที่กล่องเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะก็จะมีตัวเครื่องนะครับมีเข็มจิ้มซิมอันนี้เป็นมินิมอลดีเนาะด้านในก็จะมีฟิล์มกันรอยนะครับฟิล์มกันรอยไม่ได้ติดมาจากโรงงานนะครับซึ่งบ่นไปหลายคลิปแล้วว่าเขาเน้นขายออนไลน์เขาควรจะติดมาให้นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยอะไรเป็นหลักเอาไปให้ร้านติดก็เสียไปหกสิบบาทอีกด้านในก็จะมีพวกคู่มือพวกเกี่ยวกับใบรับประกันต่างๆนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ของ Infinix นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อันเอาไปติดตู้เย็นเอาไปติดคอมพิวเตอร์อะไรได้นะแล้วก็จะมีหัวชาร์จนะครับตัวนี้เป็นหัวชาร์จไวสามสิบสามวัตต์นะครับ zero แปด i รองรับชาร์จไวสามสิบสามวัตต์นะครับก็จะเป็นปลั๊กแบบ อี ยู มีสาย ยู เอส บี Type C นะครับยาวหนึ่งเมตรแล้วก็มีหูฟังและนี่คือหน้าตาของ zero แปด i นะครับต้องบอกเลยว่าดีไซน์ชนะเลิศนะครับดีไซน์สวยมากนะครับก็จะมีการตัดขอบเป็นรูปของตัว V นะครับรวมถึงแผงกล้องก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอียงสี่สิบห้าองศามีกล้องอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะครับคือเลนส์หลักสี่สิบแปดล้าน Ultra Wide มาแล้วนะครับแปดล้าน Depth Sensor สองล้านแล้วก็ เอ ไอ Lens นะครับสำหรับถ่ายภาพตอนกลางคืนเลนส์ macro ไปไหน Infinix เลือกที่จะใช้เลนส์ Ultra Wide แปดล้านในการถ่าย macro นะครับซึ่งจะทำให้คุณได้ภาพความละเอียดแปดล้านเต็มๆตบมือสิฮะรออะไรนะครับแล้วก็ Flash เนี่ยก็จะมีเป็น แอล อี ดี Flash สี่ดวงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆตัวเครื่องกันต่อนะครับด้านขวาเป็นสแกนนิ้วนะครับสแกนได้ไวมากแล้วก็แม่นมากนะครับแต่ปุ๊บติดปั๊บเลยด้านซ้ายเป็นถัดซิมแบบ Triple Slot ตัวนี้ Dual Volt แอล ที อี Dual สี่ จี นะครับแต่ว่าไม่รับ ซี เอ นะครับส่วนด้านบนไม่มีอะไรเลยนะครับไมค์ตัดเสียงตัวที่สองไม่มีนะครับด้านล่างมีพอร์ต Type C อยู่ตรงกลางนะครับลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับทำได้มาตรฐานราคาเออลำโพงไม่ได้เด่นนะตัวนี้แล้วก็มีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า อยู่มุมซ้ายล่างต่อไปมาดูที่หน้าจอกันบ้างนะครับหน้าจอตัวนี้ต้องบอกว่าใหญ่มากน่าจะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของตัวนี้เลยนะครับตัวนี้มีขนาดจออยู่ที่ หกจุดแปดห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus ในเรื่องของสีสันในเรื่องของความสวยงามทำได้ดีสมราคา ตัวนี้ให้ refresh rate จอมาถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ ผมชอบอย่างหนึ่งเลยคือตัวของซอฟต์แวร์ของมันเนี่ยสามารถล็อก เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะ โดยที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องมี auto switch ให้เราแบบแบบบังคับให้เรานะคือบอกเลยว่าในบางแบรนด์ที่ผมใช้เป็นเครื่องหลักนะ ผมต้อง root เครื่องเพื่อที่จะไปบังคับให้มัน run หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่ตลอดนะเออคือผมหงุดหงิดอะเวลามันสลับมา หกสิบ เฮิร์ตซ์อะเออซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะที่มันที่มันล็อกได้นะครับ รวมถึง Touch Sampling Rate ตัวนี้ก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นี่คืออยู่ระดับมือถือในหลาย ๆ รุ่นที่มีราคาประมาณหมื่นกลางๆ กล้องหน้าตัวนี้เป็นกล้องหน้าแคปซูลแบบเจาะรูนะครับ มีกล้องหน้าถึง สอง ตัว นี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยของ Zero แปด i ตัวนี้นะครับ คือมีเลนส์หลัก สิบหก ล้าน แล้วก็ Ultra Wide แปด ล้าน ใน rate นี้ไม่น่าจะมีตัวไหนที่สามารถให้เลนส์ Ultra Wide คุณได้นะครับในเรื่องของการเล่นเกมก็โดดเด่นไม่แพ้กันเลย ตัวนี้มากับชิปเซ็ต Helio จี เก้าสิบ ที นะครับคะแนน จี พี ยู ค่อนข้างที่จะแรง จี เก้าสิบ ที เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นชิป สิบสอง นาโนเมตรนะครับซึ่งเป็นชิปที่ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะครับแต่ Infinix ก็เรียกได้ว่ามีแผนสำรองมาแล้ว เพราะว่า zero แปด i ตัวเนี้ยเขาใส่ ระบบระบายความร้อน Liquid Cooling มาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเล่นเกม มันก็จะไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันร้อนมาก ตัวนี้ผมเล่น Genshin ไปประมาณวันหนึ่งก็ สอง ชั่วโมงอะนะครับ ปรับกลางๆ แล้วก็ปรับ หกสิบ เอฟ พี เอส มันก็เล่นได้ดีเล่นได้ลื่นนะ โอเค มันอาจจะเล่นไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็มีกระตุกบ้างให้ได้เห็น แต่เล่นได้ลื่นไม่หงุดหงิด ผมเป็นคนหนึ่งที่จับ ซี พี ยู ตัวท็อปมาตลอดนะครับ มาเล่นบนเครื่องนี้ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันหงุดหงิดมันเล่นไม่ได้ เออ มันยังเล่นได้ดี เกม อาร์ วี ก็สามารถปรับกราฟิกสูงสุดได้ แต่ชิปมันค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็นปรับกลางๆก็ดีกว่า เปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ LOL ก็เปิดได้นะครับ เน้นปรับกลางๆเนี่ยน่าจะดีสุดสำหรับตัว คือไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะ คือมือถือที่อยู่ใน rate ประมาณ หก เจ็ด แปดพันเนี่ยที่มันใช้ชิปเซตระดับกลางๆเนี่ยมันควรที่จะปรับกลางๆอ่ะคือดีที่สุดสำหรับตัวของมือถือมันแล้ว Infinix Zero แปด i ที่วางขายในบ้านเราจะเป็นตัว RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ RAM แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็หน่วยความจำเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะครับ speed อ่านเขียนค่อนข้างไวนะครับ Sequential Read ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่านะครับทำได้ค่อนข้างไวนะครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ตัวแบตทำได้ค่อนข้างอึดนะครับ Screen on time ต่อวันก็ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงอะนะครับวันไหนเล่นเกมเยอะหน่อยก็จะ หก ชั่วโมง ยิ่งวันไหนถ้าเล่นเกมเยอะๆ โดยเฉพาะเกม Genshin เนี่ยมันกินแบตมากนะครับก็อาจจะได้ Screen on time น้อยหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เล่นเกมอะไรเยอะ Screen on time ต่อวันได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับแบตยังเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึง ROM ของ Infinix นะครับตัวนี้มีชื่อว่า เอ็กซ์ โอ เอส ซึ่งเดินทางมาถึง เอ็กซ์ โอ เอส เจ็ด แล้วนะครับมีหลายคนที่ต้องบอกว่าเป็นดราม่าอยู่พอสมควรเหมือนกันนะตั้งแต่ตัว Note แปด แล้วคือในเรื่องของโฆษณา นะครับต้องบอกว่ามือถือไม่ใช่เฉพาะแบรนด์ Infinix แบรนด์เดียวนะ มือถือที่เน้นขายสเปคแรงแล้วก็ราคาถูกๆเนี่ยมันจะมีโฆษณาแฝงมาในแอปนะครับเพียงแต่ของ Infinix เนี่ยมันจะโจ่งแจ้งหน่อยคือปัดมาที่หน้า App Drawer ก็ก็เจอเลย Instant App เนี่ย ซึ่งจริงๆอ่ะหลายๆคนไม่รู้นะครับว่ามันปิดได้นะครับมันปิดได้ทุกแอปเลย นะครับเนี่ยผมจะยกตัวอย่างว่าผมจะปิดให้ดูเห็นไหมติ๊กออก เรียบร้อยเห็นไหมหายไปแล้ว นะครับมันปิดได้ทุกแอปเลยนะครับโดยส่วนใหญ่โฆษณาพวกนี้มันจะมากับแอปที่มันติดมากับเครื่อง นะครับซึ่งมันไล่ปิดได้เป็นตัวตัวแอปในแอปนั้นๆเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงถ้าสมมติว่าคุณซื้อมาแล้วคุณรำคาญโฆษณา คุณไล่ปิดได้หมดเลยตัว Infinix Zero 8i เนี่ยมากับ Android version สิบ นะครับ Android Security Patch เนี่ยเป็นของวันที่ ห้า เดือนสิงหา สองพันยี่สิบ นะครับตั้งแต่เปิดเครื่องมาเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตเลยสักครั้งหนึ่งนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันมีเมนูบางเมนูที่มันควรจะมีแล้วมันหายไป นั่นก็คือเมนูโคลนแอปนะครับโดยปกติมันจะอยู่ตรงเนี้ย X Clone ซึ่งในตัวของ zero 8i ไม่มีนะครับอาจจะต้องรอเฟิร์มแวร์อัปเดตในรุ่นต่อๆไป ในตัวของ Note แปดยังมีเลย คิดว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่สเปคสูงกว่า ในอนาคตเขาน่าจะอัปเดตให้ แต่ลูกเล่นอื่นๆ ก็ยังคงมีเหมือนกับ Infinix รุ่นอื่นๆนะครับลูกเล่นเด่นๆเลยคือ Full Screen Gesture ที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าจะเป็น game mode ก็มีมาให้นะครับรวมถึงโหมด ป้องกันการติดเกมก็มีทีเนี้ยไอเมนูหนึ่งที่ Infinix เขามี เพิ่มให้มาก็คือ Magic Button คือมันจะใช้ปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงเนี่ยเป็นปุ่ม แอล อาร์ ในการช่วยยิงนะครับ มันจะมีประโยชน์มากในการเล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าถามผมนะ มันก็มันก็ใช้งานไม่ได้จริงอ่ะ เอาจริงๆนะ ด้วยความที่ปุ่มมันเยื้องไปแบบแทบจะกลางจอ คือถ้าเป็น gaming phone มันจะอยู่ติดขอบตรงนี้เลยมันกดง่ายอ่ะ แต่นี่คือแบบมันมันมันเยื้องไปอยู่ตรงนี้เลยไง แล้ว gaming phone มันก็จะแตะใช่ปะแต่อันนี้คือแบบมันมันต้องกดอ่ะ เออ มันมันมันก็ยากอะเนาะ คือผมลองเล่นแล้วแหละ ลองเล่น พับ จี ไปหลายตาแล้วมันไม่ work นะครับ แต่หลายคนอาจจะ work นะ แต่สำหรับผมผมว่าเออ มันมันเป็นไอเดียที่ดีนะ แต่ว่าใช้งานจริงผมยังยังใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันไม่ work อยู่ ซึ่งถ้าในอนาคตเนี่ยผมว่าถ้าเขาทำให้ปุ่ม เพิ่มลดเสียงมันเยื้องมาอยู่ด้านบนตรงนี้ได้ อาจจะใช้งานได้จริง อาจจะใช้งานได้ง่ายกว่านี้เยอะ ส่วนลูกเล่นอื่นๆ ก็เหมือน Infinix รุ่นอื่นอ่ะผมคิดว่าคงไม่ต้องอธิบายคงไม่ต้องพูดเยอะนะ อย่างพวก Smart Panel อะไรเงี้ยก็มีนะครับ มีแล้วก็สามารถปรับแต่ง shortcut อะไรได้เองนะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างพวก Action and Gesture ก็มีมาเหมือนกับ Infinix รุ่นอื่นๆนะครับ ลาก สาม นิ้ว Screenshot เหมือนเดิมเลยนะครับ คิดว่าคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ อ่ะมาดูที่กล้องถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้คือซอฟต์แวร์กล้อง ตัวนี้เลนส์ ultra wide มาแล้วนะครับ ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ นี่คือเลนส์ ultra wide แตะตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน สอง เอ็กซ์ นี่ก็คือซูม สอง เท่า ตัวนี้ถ่ายอะไรได้บ้างนะครับ วิดีโอตัวนี้ถ่ายได้ สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec นะครับ แล้วก็มีกันสั่นด้วยนะ กันสั่นทำงานที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec นะครับ มีเลนส์ Ultra Wide ก็ถ่ายวิดีโอได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec รวมถึงกันสั่นทำงานด้วยนะครับ โหมด short video วิดีโอเนี่ยมันมี Beauty Mode ด้วยนะครับอ่ามี Beauty Mode ให้ปรับถึง หก ระดับ ส่วนตัวโหมด Bokeh เนี่ยสามารถปรับค่า F ได้ก่อนถ่ายนะครับ ชัตเตอร์ไวเลยนะครับ อันนี้แสงน้อยนะครับ ชัตเตอร์ไวนะครับ แล้วก็ Super Night ก็คือโหมดกลางคืนนั่นเอง ที่ไม่สามารถใช้ Ultra Wide ถ่ายได้นะ ถ่ายได้แต่เลนส์หลัก ทีนี้เดี๋ยวไปดูกล้องหน้ากันต่อนะครับ กล้องหน้าตัวนี้ สิบหก ล้านนะครับสำหรับเลนส์หลักนะครับ มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างรูปภาพกล้องหน้ากล้องหลังเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูซอฟต์แวร์กล้องก่อนนะครับ โหมด Beauty เนี่ยสามารถปรับได้ สามารถปรับแยกได้นะครับ เนี่ยอยู่ด้านนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า แบบนะครับ ก็จะปรับตา ปรับหน้าเรียว ปรับ อันนี้คืออะไร Skin Color นะครับ ปรับ Smooth Skin อ่ะ ได้ประมาณนี้ สี่ แบบนะครับ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide เนี่ย มันสามารถใช้โหมด Beauty ได้หรือเปล่า อ่ะเลนส์ Ultra Wide ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นโหมด Beauty แล้วก็โหมด Portrait ก็ไม่สามารถใช้เลนส์ Ultra Wide ถ่ายได้นะครับ ส่วนโหมด Super Night กล้องหน้าถ่ายด้วยด้วยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวลองถ่ายดู อ่ะ กล้องหน้าใช้ถ่ายโหมดกลางคืนได้ด้วยนะส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ย ตัวนี้มันถ่ายได้ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec แล้วนะ เปิดกันสั่นแล้วก็จะเหลือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec นะครับ เราใช้เลนส์ Ultra Wide ถ่ายได้อีกนะครับ เปิดกันสั่นได้ด้วยเลนส์ Ultra Wide หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec ส่วนโหมดอื่นๆ ก็จะมีตามนี้นะครับ Short Video เอ อาร์ Sticker Slow Motion โหมด Pro นะครับ โหมด Pro นี้สามารถปรับ Speed Shutter ได้นานสุด หก วินะครับ แล้วก็มีโหมดอะไรอีก อ่ะ มีโหมด Panorama โหมด Document แล้วก็ Super Macro นะครับ Super Macro นี่คือจะใช้เลนส์ Ultra Wide ในการถ่าย macro นะครับ ถ่ายได้ใกล้สุด สองจุดห้า เซน ซึ่งจะทำให้คุณได้ความละเอียดเต็มๆของเลนส์ Ultra Wide เลยนะ คือ แปด ล้าน มันมีโหมด Beauty นี่ด้วยนะ โหมด Beauty สำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะที่มันสามารถปรับพวกเอว พวกไหล่ พวกขาอะไรให้เรียวได้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในเรทมือถือประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ สเปคต้องบอกว่าจัดมาค่อนข้างเต็มนะครับ หน้าจอที่ต้องบอกว่าโดดเด่นกว่าคนอื่นเขา หกจุดแปดห้า นิ้วนะครับ ทัช หนึ่งร้อยแปดสิบ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ กล้องหน้าที่เป็นกล้องหน้าคู่มีเลนส์ Ultra Wide แบต สี่พันห้าร้อย ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์นะครับ รวมถึงกล้องหลัง สี่ ตัว แล้วก็ macro ที่สามารถถ่ายได้ถึง แปด ล้านนะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด นะครับ โดยรวมเป็นตัวที่ต้องบอกว่าน่าเล่นมาก แล้วก็ราคาตัวนี้จะเปิดตัววันที่ สอง ตุลาคมนะครับ แล้วก็จะวางขายเป็น Exclusive Sale ผ่านทาง Shopee วันที่ หก ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่าง ถ้าใครสนใจ และทั้งหมดนี้คือ Infinix Zero แปด i นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม